ครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้กลับมาพบกับเพื่อนที่น่ารักทุกท่านแล้วนะคะ เข้าครัววันนี้หญิงพาเพื่อนจัดเมนูง่ายๆเลยนะคะ แต่อร่อยเวอร์เลยนะคะ นั่นก็คือเมนูไข่เจียวปลากระป๋องฟู วัตถุดิบก็มีไม่มากค่ะ ไข่ไก่ไข่เป็ดอะไรก็ได้แล้วแต่ไข่ที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ มาดูส่วนผสมของเครื่องปรุงกันนะคะ มีประมาณ ห้าหก อย่าง นั่นก็คือไข่ แป้งทอดกรอบ พริกแห้ง ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น เนื้อปลากระป๋องนะคะ ยี แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืด ถ้าใครอยากใส่ต้นหอมซอยก็ใส่ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบได้เลย ก่อนอื่นเราจะนำนมข้นจืดมาผสมกับแป้งนะคะ ตีให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ไปตีไข่นะคะ พอตีแป้งได้ผสมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำทุกอย่างมาผสมในไข่ เริ่มจากเนื้อปลากระป๋องจะใช้เป็นปลาสลิดหรือปลาแมคเคอเรลก็ได้นะคะ ยีให้เนื้อเขาแตกๆเลยนะคะทุกคน ปรุงด้วยพริกไทยป่น ซีอิ๊วขาวค่ะ หลังจากนั้นตีให้เข้ากัน ทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าต้องการให้ได้ไข่ที่กรอบนานๆนะคะ กรอบสะใจเลย เพื่อนๆก็ผสมแป้งทอดกรอบลงไปเล็กน้อยแบบนี้เลยค่ะ ส่วนนมข้นจืดนี้เราจะให้ใส่เพื่อความหอมแล้วก็ทำให้ไข่ฟูยิ่งขึ้นนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อน อันนี้จะใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เหมือนเราทำปลาดุกฟูอะค่ะ พอน้ำมันร้อนก็สังเกตง่ายๆนะคะ เราจะหยดไข่ที่เราชงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไป ถ้าเขาลอยตัวขึ้นมานะก็แปลว่าน้ำมันใช้ได้แบบนี้เลยนะคะทุกคน นำไข่ลงไปได้เลยจ้า อย่าเพิ่งไปคนใดๆเขาเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ หลังจากเทลงไปแล้วมันก็จะแตกกระจายไปคล้ายๆปลาดุกฟูเลยนะคะ พอเขาเริ่มเซตตัวเองเพื่อนๆก็ใช้ตะหลิวนะคะ ตะล่อมตะล่อมเขี่ยเข้าหากันแบบนี้นะคะ รูปร่างหน้าตาของเขาอาจจะไม่เป็นแผ่นเหมือนไข่เจียวปกตินะคะ แต่จะเป็นเหมือนกับว่ามีสองตระกูลอยู่ด้วยกันนะคะ ก็คือมีทั้งปลาและไข่ มันก็จะเป็นแพรๆแบบนี้ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าแตกกระเจิงนะคะ เพื่อนๆก็ยังจะจับตัวกันได้อยู่เนี่ยค่ะ ค่อยๆตะล่อมนะคะ หลังจากอีกด้านหนึ่ง เขากรอบได้ที่หรือว่าสีได้ที่ที่เราต้องการแล้ว เพื่อนๆก็อาจจะใช้ในตัวของตะหลิวสองอันหรือไม่ก็อาจจะใช้ กระชอนหรืออะไรก็ได้นะคะ ช่วยช่วยกันพลิกนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราทอดในปริมาณที่เยอะนะคะ นี่ค่ะ หญิงก็จะทอดอีกด้านหนึ่งอีกต่ออีกนิดนึงนะคะ ให้ได้ความกรอบแบบสะใจไปเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบทานไข่เจียวกรอบๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สะเด็ดน้ำมันไว้นิดนึง จัดจานกันจ้า ใช้พริกทอดนะคะ อันนี้ทอดไว้เรียบร้อยแล้ว ตกแต่งด้วยผักชีเพื่อความสวยงามนะคะ จะได้มีสีสันนิดนึง น่าทานเวลาเราทาน ทานกับพริกน้ำปลานะคะ เพื่อนๆ บีบมะนาวเหยาะนิดนึงในพริกน้ำปลา เขาบอกว่าอร่อยเหาะเลย ข้าวสวยร้อนๆนะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็เม้นกลับมาเล่าให้หญิงฟังบ้างนะคะ ขอให้เพื่อนๆที่น่ารักของครูหญิงสไตล์ดี้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ